สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวยงคือเก่าครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าเนาะ เราอยู่ไอ้ มื้อนี้เราอยู่ อำเภอไอ้ อิหยังเกาะล่ะ กันทรารมย์ มื้อนี้ก็ขออนุญาตเข้าพื้นที่เพิ่นนะครับ มื้อนี้มาส่งรถแทรกเตอร์นะครับก็ มาพร้อมกับเจ้า เอ็ม หกสอง มื้อนี้ก็อุปกรณ์สามชิ้นคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ เดี๋ยวพามาชมตัวรถนะครับ <laughs> นี่นะครับรถใหม่นะครับรถใหม่ ผมนี่ก็ ตัวรถนะครับ ก็ผู้ใดสนใจหรือว่ารับชมอยู่จังหวัดใดนะครับก็ สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ก็โปรโมชันดีคือเก่าเดะ หารถไถนะครับรถเกี่ยวเบิดงานนะครับช่วงนี้ <laughs> มื้อนี้ก็มาลงหน้างานนะครับลูกค้าเพิ่นก็รับเหมานะครับ มีรถแมคโครแล้วก็รถเกี่ยวรถ ดำนะครับ อยู่ในไร่ยางได้มื้อนี้ ก็ฝากคือเก่าล่ะครับผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ บ่ว่าสิอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับก็ซื้อได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่านะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ